ต้นแม่นกน้อย50,000 บาทค่ะ
ต้นนี้แม่นกน้อย50,000 บาทขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุ้นกันหนูอยู่
โอ้
ตกลงเลือกลูกผู้หญิงผู้ชาย เอาแฝดเลยเนาะ
ครับผมแฝดละหนึ่ง
เพราะพี่นี่ดูเอ คลิปเธออยู่ว่าจะเลือกหญิงหรือชาย
ครับ
ยังได้ไปคอมเมนต์ว่าเอ้ยเอาทั้งคู่เลย
เอาทั้งคู่เลย
เอาทั้งผู้หญิงผู้ชาย ว่าทำไม น้องดูหนูดูในกล้องดูเหมือนจะอ้วนเนาะ
ผอมลงใช่ไหมครับ
ดูดีเลย
โอ้
สวยด้วย
แม่สวัสดีครับ แม่
เม
ขอโทษแม่ด้วยมาช้า
น้องทำสีผมใหม่ เขาจับทำ
ถ่ายรูปกับลุงพลหน่อยวะ
สวยเลยเดี๋ยวแม่ไป
ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะคะ ตอนนี้นะคะเมย์น่ะขับรถ ตามขบวนกฐินอยู่นะคะ เพราะว่า ขบวนกฐินเนี่ยจะแห่อีกที่หนึ่งไปที่วัดเนาะซึ่งเมย์กับพี่เน่งขับรถมาอีกที่หนึ่งนะคะ ทีนี้พี่เน่งก็ไปร่วมแห่อยู่ข้างหน้านะ เมย์ก็เลยขับรถตามขบวนแห่นะคะ อยู่ข้างหลังเนาะ อุ้ยมัวมัวมาก ก็วันนี้นะคะ เป็นงานกฐินจำปาดงวัดโคกสมรนะคะ คณะของลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์นะคะ โดยมีคุณป้านกน้อยนะคะมาร่วมด้วย ข้างหน้าก็สนุกสนานนะคะ ตอนนี้เนี่ยขบวนก็ มีรถประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 8-9 คันนะคะ เมย์ก็ขับแบบปล่อยเบรกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้เร็วมาก
รู้สึกว่าวันนี้ไม่เหนื่อยเลยนะครับ
วันนี้ไม่เหนื่อยเลยวันนี้ยิ้มตลอดนะ ป้ามีความสุขมากนะดีใจกับป้าด้วยนะผลบุญนะคะที่ป้าสร้าง
ป้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่
โมทนาสาธุกับลุงพลป้าแตนด้วยค่ะ สาธุ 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 แขน stand up เลย
คนแก่ก็เต็มนะ
นะคะเพราะว่าเป็นบุญใหญ่มาก เราจะเห็น กองบุญนะคะกองกฐิน ที่พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนของอำเภอพรหมพิรามแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะคะก็ได้นำพวกกฐินกันมามากมายสวยงามนะคะก็เป็นวัฒนธรรมนะคะของชาวอำเภอพรหมพิรามเวลามีกิจกรรมด้านพุทธศาสนา นะคะพวกเราก็จะรวมพลังสามัคคี
ต้นเงินยังมาไม่หมดนะครับ
เป็นเจระบำอะ ค่ะ บอกรถแอนติกกับค่ายสนิทอะค่ะ
อ้าว
อ้าว
ถ้าไม่มีบุญจริงมาไม่ถึง ไม่เจอกันอันนี้บุญสำคัญจริงๆ อันนี้เป็นญาติของลุงพลนะคะที่อยู่ที่นี่
ขึ้นมาที่วัดนี่อันดับแรกเลยอึ้งเลยต้นกันเยอะมากต้นกันเยอะมากแล้วก็ ใหญ่มาก เป็นอะไรที่ ลุงบอกครั้งแรกที่เราเจอแบบว่า ประเพณีที่เป็นเรียกว่ากฐินสามัคคีเนาะ ประทับใจมากแล้วก็เป็นบุญกุศลที่ลุงพลป้าแตนได้มีโอกาสมาพบเจอแล้วก็ร่วมบุญกับทางวัดโคกสมอนะคะ
ก่อนที่จะเรียนเชิญท่านผู้มีอุปการะคุณอีกท่านหนึ่งเวลาเราเห็นไปร่วมขบวนกับลุงพลป้าแตนทีไรก็จะเห็นคุณอนุวัฒน์นะคะจะเป็นผู้ประชาสัมพันธ์อันนี้ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องยูทูบเบอร์แล้วก็ลุงพลกับป้าแตนทราบว่า ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชาวอำเภอพรหมพิรามเนี่ยถ้าหากว่า ไม่มีเจ้าภาพใหญ่มาตั้งกองกฐินเนี่ยชาวบ้านก็จะรวมพลังกันขอ บ้านละ 999 บาท ตั้งกันกฐิน วันนี้ทราบว่าขบวนมาจากจำปาดงโดยการนำของลุงพลป้าแตนและคณะยูทูบเบอร์พร้อมทั้ง FC ทั่วโลก วันนี้มีทั้งหมด 200 กว่ากองค่ะ 999 บาทแม่คุณแม่ขนุนน่ะแม่นางหางยวงทำไมใจบุญกันอย่างนี้พวกแกน่ะ ใจบุญจริงๆนะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมีการใหญ่ มาเพิ่มอีกนะคะคงจะต้องนอนเฝ้านะคะ
พรุ่งนี้ ต้นใหญ่จะอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ผมรู้แล้วล่ะคิดไว้ในใจแล้วต้นนี้เป็นต้นพิเศษแน่
ต้นแม่นกน้อย 50,000 บาทค่ะ
ๆต้นนี้แม่นกน้อย 50,000 บาทขอเสียงหน่อยโอ้ ผมได้ยินแต่ชื่อแม่นกน้อยนะครับได้เห็นแต่อาจารย์คนึงนิดเนาะที่เข้าไปคอมเมนต์แต่แม่นกน้อยรู้ว่าเป็นสายบุญจริงๆแล้วล่ะนะครับเคยเห็นเคยดูแต่วันนี้ได้มาเจอตัวจริงแต่สิ่งหนึ่งเลยที่คาดเกินความคาดหมายก็คือ ครั้งแรกได้ยินเสียงโห่ โห่นี่โอ้โห ไม่สายขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะจะมีสวดพุทธมนต์นะคะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับกองกฐินของเรา หลังจากนั้นจะร่วมรับประทานอาหารโต๊ะจีนแต่อาหารไทยบ้านเรานะคะแล้วก็จะมีการแสดงจากชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็มีรำวงย้อนยุคเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะคะคนละเล็กคนละร้อยนะคะ คนละเล็กคนละร้อยมาให้กำลังใจกันรำวงย้อนยุคทุกบาททุกสตางค์เข้ากองบุญกองกฐินในครั้งนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องโคกสมอ มาช่วยกันมาช่วยกันเร่ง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 หน่อยนะคะเราจะอวยพรให้ลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์และ FC ทั่วโลกพร้อมกันณบัด now ค่ะ ขอ ให้โชคดีมีชัย มากมายด้วยลาภยศสรรเสริญ ขอให้ลุงพลป้าแตน และยูทูบเบอร์ FC พอตทั่วโลกมีอายุวันนะเลิศจำเริญกราบขอเชิญคุณพระมาคุ้มภัยเตรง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 มีความสุขกันเด้อค่ะ สาธุ สาธุ สา ธุ อนุโม ทา มิ สาธุค่ะเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่กล่าวต้อนรับแขกบ้านแขก